รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ได้เวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย กับข่าวสารความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมฮ่องกงกับมุมมองใหม่ในการจัดการ e-waste ตอนที่ 2 WEE Park ศูนย์กลางการจัดการ e-waste แบบครบวงจร คุณผู้ฟังครับวันนี้สสอนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการขยะ หรือของเสียอิเล็กทรอนิกส์อย่างครบวงจรที่ WEE Park ประเทศฮ่องกงมาเล่าให้ฟังครับ WEE Park นะครับเป็นโรงงานรีไซเคิลของเสียอิเล็กทรอนิกส์ที่ลงทุนโดยภาครัฐ แต่บริหารจัดการนะครับโดยบริษัทเอกชน ALBL Integrated Waste Solution HK ทำหน้าที่รวบรวมขนส่งถอดแยก และรีไซเคิลของเสียอิเล็กทรอนิกส์ตามที่กฎหมายควบคุม 10 ชนิดนะครับได้แก่ เครื่องซักผ้า เครื่องปรับอากาศ ตู้เย็น โทรทัศน์ เครื่องลดความชื้น คอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์ มอนิเตอร์ เครื่องสแกน และเครื่องอบผ้านะครับ โดยในปัจจุบันนะครับ WEE Park นะครับสามารถถอดแยกและรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์ได้ประมาณ 86-87% หรือสูงสุดถึง 30,000 ตันต่อปีนะครับ บนพื้นที่เพียง 30,000 ตารางเมตร ภายในสวนอุตสาหกรรมหรือว่า Eco Park เมืองทินมุนของฮ่องกง ทั้งนี้นะครับ WEE Park มีกระบวนการและเทคโนโลยีในการจัดการของเสียอิเล็กทรอนิกส์ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ ตัวอย่างเช่น การถอดแยกชิ้นส่วนตู้เย็น ซึ่งใช้แรงงานคนนะครับร่วมกับเครื่องจักรอัตโนมัติ สิ่งที่น่าจับตามองคือวิธีการจัดการกับฉนวนหุ้มตู้เย็น หรือโพลียูรีเทนโฟมที่มักเรียกติดปากกันว่า PU โฟมซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยนะครับยังไม่มีเทคโนโลยีในการจัดการที่ดี โดยส่วนใหญ่เมื่อถอดออกมาแล้วนะครับจะถูกทิ้งไว้ตามหลุมฝังกลบ หรือลักลอบเผาทิ้งทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยใกล้เคียง จากสารก่อมะเร็ง และฝุ่น PM 2.5 นะครับในขณะที่ฮ่องกงพบว่า PU โฟมมีค่าความร้อนที่สามารถนำไปใช้ทำเชื้อเพลิงผสมได้ และเนื่องจากสารทำความเย็นนะครับมีองค์ประกอบของคลอไรด์หากไม่แยกออกก่อนนำ PU โฟมไปเผา คลอไรด์นะครับจะกลายเป็นกรดกัดกร่อนเตาเผา จึงต้องมีกระบวนการดูดสารทำความเย็นออกจาก PU โฟมก่อนนำไปบดย่อยเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในเตาเผาซีเมนต์ทั้งนี้การนำซาก PU โฟมมาใช้เป็นเชื้อเพลิง นอกจากช่วยลดขยะแล้วนะครับยังเป็นการใช้ทรัพยากร และพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยเหตุนี้นะครับนโยบายในการจัดการขยะของฮ่องกงจึงให้ความสำคัญกับการลดปริมาณของเสีย สู่หลุมฝังกลบ โดยในปัจจุบันนะครับวัสดุที่ต้องฝังกลบ จึงมีเพียงยางไม้ และหลอดไฟจากจอ LED TV เท่านั้นครับการเยี่ยมชม WEE Park และ Eco Park ในครั้งนี้นะครับทำให้คณะผู้วิจัยได้เห็นแนวทางในการจัดการขยะอิเล็กทรอนิกส์แบบครบวงจร ตั้งแต่การรวบรวม การขนส่ง การแยกชิ้นส่วน และการรีไซเคิลซึ่งสามารถมาปรับใช้กับบริบทของประเทศไทยได้ โดยเฉพาะการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคเอกชน และการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรีไซเคิลครับและนี่คือช่วงเวลาของ News Connect กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย สามารถกลับมาติดตามฟังได้เป็นประจำนะครับทุกวันศุกร์เวลา 16:55 น.สำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect